สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี morning ค่ะ morning ค่ะฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เป็นเช้าวันพุธที่สดใสมากๆเลยนะคะเมื่อนี้นะคะ แม่ลูกอ่อนกับพ่อลูกอ่อนเพิ่นมาขายแตะเช้าเพิ่นเอาของมาลงไว้แล้ว เพิ่นบ่ได้ขายอยู่บ้านพอเมื่อคืนฝนตกหนักก็เลยมาขายอยู่นี่เบิดมื้อเลยนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลย อากาศเย็นสบายนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วันนี้หนูมีกิจกรรมอะไรหนูก็จะตัดแต่งต้นไม้นะคะถ่ายคลิปทักทาย FC ค่ะ ถ่ายคลิปทักทาย FC ด้วยจ้าเด้อสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ยั่ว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 จ้ายาวไปยาวไปจ้านะคะฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ ฝนตกเบิดวันเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะทำความสะอาดบ้านเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะนี่ค่ะตัดแต่งต้นไม้ให้ดูสวยงามนะคะ มาค่ะฝรั่งบักซิดากระแซบใส่กอกระแซบ เอาของมาไว้แล้วหนูก็ทำความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยแล้วจ้า นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง perfect ต้องสะอาดจ้าเห็นไหมคะ เตรียมเตาเตรียมอะไรอันนี้ฝรั่งนะคะเมื่อคืนฝนตกอยู่บดคืนเลยนะคะ หนูก็ล้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นถาดหรือเป็นอะไรช่วยได้ก็ช่วยค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเขาอ้วนแล้วเขาก็มีลูกมันทำอะไร เงอะเงินเงินนะคะน้องเคซี่ก็จัดให้เลยค่ะยั่วๆสะอาดสะอ้านนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างชามชามตัวนี้ก็ทำเองนะคะเจาะรูเองทำเองนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยจ้าเห็นไหมคะบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ ยั่วยั่วยั่วบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ใกล้จะฮอดบุญบั้งไฟแล้วประเพณีอีสานนะคะ ก่อนจะเข้าพรรษาก็จะเป็นประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ทุกท่านนะคะ หลาย ๆ ที่ก็จัดนะคะ หลาย ๆ ที่ก็ไม่ได้จัดนะคะ แล้วแต่นะคะว่านะคะ ทางการเพิ่นจะอนุญาตบอนะคะ ขอบคุณนะคะ กดชมโฆษณาให้น้องเคซี่ด้วยนะคะ ทักทายกันยามมื้อเช้าจ้านะคะ ยั่วๆ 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 ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะคะ ในส่วนของร้านก๋วยเตี๋ยวก็กำลังเตรียมร้านนะคะ ทุกท่านนะคะ แม่ค้าขายผักไปตลาดยังไม่มานะคะ ฝนตกไปสาย ร้านก๋วยเตี๋ยวก็กำลังเตรียมตัว ร้านลูกชิ้นก็กำลังเตรียมนะคะ เห็นไหมคะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนะคะ โอ้ย บักถั่วไปจะกินกับขนมเส้นแซ่บแท้ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ เห็นไหม มาแล้ว มาแล้ว บอกฮอดมาเลย วันนี้ไส้กรอกของเรามีเครื่องเคียงด้วยนะคะ เป็นขิงนะคะ ขิงยั่วๆ ค่ะ บาย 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 บรรยากาศนะคะ สดชื่นสดใสค่ะ บรรยากาศดี ฝนตกค่ะ กินปิ้งหมู วันนี้มีปิ้งหมูด้วย ไส้กรอกร้อนๆ ด้วยนะคะ วันนี้ หนูจะทักทาย FC เป็นคลิปสั้นๆ นะคะ เดี๋ยวจะเจอกันในไลฟ์สดนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยจ้า